สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สบายกันดีนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆเตรียมเล็บก่อนที่จะทาเล็บกันค่ะ เพื่อให้ได้สีเล็บที่เรียบเนียน ดูสวยเหมือนออกจากร้านเลยค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันทาลงบนโคนเล็บของเราซะก่อนนะคะ เพื่อนๆจะใช้น้ำมันมะพร้าวหรือวาสลีนก็แล้วแต่สะดวกค่ะ สำหรับเราวันนี้เราเลือกที่จะใช้เอลฟ์ค่ะ เป็นน้ำมันสกัดจากอะโวคาโดแล้วก็อัลมอนด์ค่ะ ซึ่งอยู่ในรูปของปากกาสะดวกกับการใช้มากเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องมือสำหรับในการดันหนังโดยเฉพาะนะคะ ดันเบาๆ ไม่ต้องดันแรงเกินไป เพราะเดี๋ยวอาจจะบาดเจ็บได้ค่ะ เราก็ดันทั้งด้านบนของเล็บแล้วก็ด้านข้างของเล็บเลยนะคะ เพื่อให้ได้ขอบเล็บที่ดูสะอาดแล้วก็เนียบค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนของการไฟล์เล็บค่ะ เราก็เริ่มจากการไฟล์ด้านข้างก่อนนะคะ เราต้องการให้ด้านข้างของเราเนี่ยตรงออกมาดูมันจะได้ดูเรียบร้อยดีค่ะ จะถูไปถูมาก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร หรือจะถูแบบ ทิศทางเดียวก็ได้ แต่ส่วนปลายเล็บเนี่ยแนะนำว่าให้ไฟล์ไปในทิศทางเดียวนะคะ คือไม่แนะนำว่าให้ถูไปถูมา เพราะว่า ถ้าถูไปทางเดียวเนี่ย มันจะให้ขอบที่เนียบแล้วก็เรียบกว่าค่ะ หลังจากนั้นก็ปัดฝุ่นออกสักนิดนึง ขั้นตอนต่อมาเป็นการเตรียมผิวเล็บด้านบนค่ะ เราเลือกใช้ไฟล์สำหรับเตรียมผิวเล็บโดยเฉพาะนะคะ การการขัดครั้งแรกนี่ก็จะเป็นการขัดผิวให้ให้ดูเรียบค่ะ แล้วก็ตามด้วยการขัดครั้งที่สองก็จะเป็นลักษณะละเอียดขึ้นมาสักนิดหนึ่งทำให้ผิวเรียบขึ้นค่ะ ก็เราเน้นตรงที่มันเป็นรอยแตกตรงปลายเล็บนะคะ มันจะได้เรียบขึ้น ก็ขัดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นการทำให้ผิวเล็บเงาขึ้นค่ะ ส่วนลักษณะของการขัดเนี่ยแนะนำว่าให้ขัดวนแบบวนไปวนมานะคะ ก็จะได้ผิวที่เรียบเนียนค่ะ พอหลังจากขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเล็บของเราก็เงาขึ้นแล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ปัดทำความสะอาดฝุ่นที่มันติดอยู่บนเล็บสักนิดนึงค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็เลือกที่จะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ทาลงไปที่เล็บแล้วก็นวดนวดเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ เพื่อนๆจะใช้ครีมตัวอื่น โลชั่นหรือน้ำมันตัวอื่นที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ใช้สำลีจุ่มเจ้าตัว น้ำยาล้างเล็บค่ะ แล้วก็เช็ดน้ำมันที่ติดอยู่บนผิวเล็บ เช็ดให้ออกให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้ามีน้ำมันหรืออะไรหลงเหลืออยู่บนผิวเล็บเนี่ยจะทำให้สีทาเล็บของเพื่อนๆไม่ติดทนนานค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก่อนการทาสีเล็บนะคะ นั่นก็คือการทาเบสหรือรองพื้นนั่นเอง เพื่อนๆจะใช้ base coat ตัวไหนที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าให้ทาก่อนทาสีทุกครั้ง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยดีนะ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดคราบเหลืองบนเล็บได้ง่าย แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆก็จะมีเล็บที่พร้อมต่อการทาเล็บครั้งต่อไป ถ้าชอบวิดีโอนี้เช่นเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ